สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UG Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวอัดไว้ด้วยดีกว่านะครับเมื่อกี้ผมแลกของไปแล้วแต่ผมลืมอัดคลิปให้ดูนะครับคือโดยพื้นฐานเนี่ยเราต้องใช้หิน Chaos 200 เม็ดในการแลกนะอันนี้คืออีเวนต์นะครับ dungeon มันยังไม่เข้านะโดยปกติแล้วเนี่ยดันมันจะเข้าตอนเลเวล190นะครับแต่ว่าดันตอนนี้มันเข้ามามันยังไม่ได้เข้าแต่ว่าอีเวนต์มันเข้ามาก่อนเราใช้หิน200 เม็ดนะครับแลกในกิจกรรมผสาน Chaos นะครับโดยที่เราสามารถแลกได้ตรงนี้นะครับใช้ตัว Shiny Jewels of Nick นะครับอันนี้นะหิน200 เม็ดแลกได้1อันนะครับแล้วก็เอาตัวเมื่อกี้ที่เราแลกมาเนี่ยมาซื้อที่ Grocer เมืองบัดดี้ไอซ์ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมใช้เงินอีก 20M นะครับในการแลกพอเราแลกมาแล้วนะครับให้เราไปกดใช้กับไอเทมที่เราอยากจะตีเช่นแหวนนะครับต่างหูนะครับหรือว่าพวกกำไลนะครับหรือว่าพวกสร้อยก็ได้นะครับ นี่พวกสร้อยพวกนี้ที่มันมี Chaos Upgrade ด้านล่างเนี่ยมันจะตีได้นะครับแต่ว่าพวกแหวนแบบอย่างเงี้ยของเป็นวันอะตีไม่ได้นะทีเนี้ยถ้าจะถามว่าตีอะไรก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างตอบยากเพราะว่าไอเทมแต่ละอันเนี่ยมันได้ stat ไม่เหมือนกันแต่ผมจะเลือกจากการตีแหวนก่อนนะครับ ซึ่งสมมติเราจะใช้ใช่ไหมเราก็ใส่ของเข้าไปแบบนี้นะครับพอเรากดปลดล็อกเข้าไปปุ๊บใช่ไหมเนี่ยมันจะกลายเป็นบวก1ให้เราแบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้เลยเห็นปะมันก็จะเพิ่ม HP Attack อะไรเข้ามาให้เราเรียบร้อยนะครับหรืออย่างในส่วนของอันเนี้ยนะครับดู stat นะอันนี้ 2,646 นะครับ ผมกดเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเพิ่ม stat มาอีกนิดนึงนะครับ อ่ะเห็นปะ เห็นปะ2,900นะครับเพิ่มมา300ทีนี้ถามว่าถ้าเราจะใช้ต่อทำไงนะครับเรากดอัปเกรดนะครับเห็นปะ เราก็ใช้หินอัปเกรดเนี่ยหิน Chaos เนี่ยในการตีตามปกติได้เลยนะครับจะตีสดก็ได้ตีแต้มล่อก็ได้แต่ว่าวิธีการตีบวกเหมือนตีประดับปกตินะครับเราสามารถตีนะครับควบคู่กับพวกอุปกรณ์เช่นดาบ นะครับพวกชุดพวกนี้ได้นะครับหมายความว่าเราสามารถตีล่อได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง test ด้วยการตีให้ดูนิดนึงนะครับอาจจะสักบวก4บวก5ขำๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแพงแต่ว่าเราตีเอาใช้งานชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะตีแค่พอใช้งานได้นะครับ ซึ่งหินผมหมดแป๊บนึง สักครู่นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะลงย้อนหลังให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์ระหว่างทางที่เรากำลังตีบวกเนี่ยผมอาจจะมีอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆใน stream บ้างเนาะนะครับเพราะผมเอาหินแดงออกมาทำไมในเมื่อผมไม่มีดาบแป๊บนึง ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง บวก7โชว์ครับไซราซีคอมโบ ตีนิดนึงเหรอครับนิดเดียวนิดเดียวเพราะมันแพงนะครับ รอดูกิจก่อนนะ ผม ยังไงวันนี้ผมอีเวนต์หลักของผมคือเก็บเวลอยู่แล้วนะครับผมไม่เน้นตีบวกเยอะนะผมตีบวกแค่เป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูว่ามันตีกันยังไงนะครับแค่นั้นเอง มันแค่นั้นแค่นั้นนะครับอ่ะ เราก็ตีเก็บแต้มปกตินะครับ2บวกแตกไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันการันตีอยู่นะบวก4อ่ะ บวก3ป่ะบวก3ป่ะน่าจะการันตีมันเหมือนเราตีประดับปกติเลยเพื่อนๆนะครับเนี่ยเราเก็บแต้มปุ๊บเห็นป่ะมัน 100% ได้นะครับมัน 100% ได้นะ ประมาณบวก3อ่ะ 100% ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ตีนานแล้ว Chaos มันแพงนะปกติอ่ะ เนี่ย มันเราตีเอาการันตีได้ครับ นิดเดียวรอขายหินเพิ่มเลยครับบ้าคุ้นผมตีเท่าไหนเท่านั้นนะครับ ไปตีอะไรเยอะแยะแล้วของพวกนี้มันแพง ตีแค่พอหอมปากหอมคอนะครับหอมคอนะครับ เราไปตีเยอะก็เสียเยอะครับตีน้อยเสียน้อยครับ ถูกไหม Chaos บวก9ชิ้นแรกของเซิร์ฟนี่ราคาเท่า <laughs> ราคาเท่าไหร่วะ เอานี้กันเอานี้กัน ดู stat บวก3นะครับก่อนที่มันจะหายไปต้องดูไว้ก่อนนะครับเห็นปะบวก3ก็ได้ Attack Defense นะครับเพิ่มขึ้นมาเห็นปะเนี่ย ก็ได้เลข CP เพิ่มขึ้นอ่ะถ้าเราอยากจะขยายคุณดูตัวเลขนะเว้ย คุณดูตัวเลขนะเห็นปะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็เหมือนการตีบวกปกติอ่ะเดี๋ยวพอไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าวะแต่อยากให้ถึงบวก5บวก6อ่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวพอดูแบบพวกบวก6บวก7มันจะ stat ดีกว่านี้แต่แบบ น่าจะอยู่ไม่ถึงว่ะผมดูแล้ว แตกถ้าแตกอ่ะระดับหายแต่ว่าอุปกรณ์ยังอยู่นะครับ ใครมีหิน Chaos ขายแล้วครับไม่เกิน6 โมงวันนี้ <laughs> บ้าคุณผมก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้น เออบวก4ผมก็ไม่ได้แบบว่าตีเอาล้างเอาผ่านขนาดนั้น บวก4บวก5ก็ใช้งานได้แล้วนะครับตีเลยเยอะแยะ แตกไปจ่อใหม่ ดูทรงแล้ว มีแววอยู่แล้ว ไอ้หินหมดตัว เงินหมดเต็มหมดแน่นอนนะครับ เอ้ยพูดเป็นลางอย่างเงี้ย <laughs> คุณรอผมขิงบวก7ในกลุ่มดีกว่าในเพจดีกว่า คือ มันต้องตีแบบปกตินั่นแหละนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แตกจอใหม่เลยเหรอครับ เอ้ยคุณถ้าเอาจริงถ้าจังหวะร้อนๆก็ไม่แน่นะ ถ้าจังหวะแม่งแบบมาแบบเดือดๆอะมาแบบร้อนๆอะผมว่ามีโอกาสอยู่นะ เอออะดูบวก4เอาบวก5พอนะบวก5พอนะ ไปไหนเนี่ยแหวนแหวนเอ้ยแหวนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ นี่เห็นป่ะคุณเห็นบวก4ไหม crit damage นี่เห็นไหม crit damage เพิ่มขึ้นมาแล้วนะนี่สองข้าง get ยัง get หรือยังว่าทำไมมันถึงควรจะต้องไปตีนะครับของชดเชยได้แล้วนะครับเนี่ยผมได้แล้วนะ ผมว่านะ คุณตั้งขายหินรอเลยดีกว่าวะ <laughs> ผมดูทรงแล้วไอ้เหี้ย 4,100ขออีกทีหนึ่งได้ไหม ผมติดสิ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแตกแล้วเจาะใหม่นะครับ คุณเดี๋ยวถ้ามันแตกอ่ะ เราก็แค่ลงไปฟาร์มใจเขียวก่อนแล้วค่อยเจาะก็ได้มั้ง เราก็ไม่จำเป็นต้องรีบเจาะขนาดนั้นหรือเปล่า ถูกไหม ถูกป่ะเราก็แค่ไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปซื้อมาเจาะ หมายถึงตัวเองเนี่ยผมบอกตัวเองอยู่เนี่ย <laughs> หินผมหมดแล้วว่าหินแดงอะ นี่คือหินแดงที่ผมสะสมมาทั้งคืนนะเมื่อคืน เจาะไว้ก่อนแล้วไม่ตียังได้ใช่คุณตีแค่บวกหนึ่งยังได้เลยนะ เออเอาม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 า เอ้ยบวก5ไปดี นี่ไงแหกไปแล้วหนึ่งนะครับ พอมันแหกมันก็เป็นแบบนี้เห็นปะก็ต้องเจาะใหม่นะครับเห็นปะ stat ก็หายนะครับอันนี้บวก5ยังอยู่นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับเห็นปะ ซึ่ง บวก6ดีครับรออะไร อ่ะ นี่ครับเห็นปะ บวก6 crit damage 3 attack 45นะครับโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นแหวนถาวรอ่ะคุณมันก็เอาไว้ใช้งานบวก7ปะล่ะ safe safe เฟี้ยวเฟี้ยว content อยู่แล้ว7ไปให้มันจบจบ เหลือข้างเดียวเลยด้วย ปะให้มันจบจบ ถ้าไม่7เดี๋ยวแม่งไม่จบอีก นะ ถูกไหม 3,700น้อยไปวะ น้อยไปผมว่าน้อยไป10ก็เกิน10ก็เกิน มี7ต้องมี8มังเอกดิ ใครจะไปไปเลยนะ8อะผมไม่เอาด้วยนะ3เอ้ยสวยเลย โอ้โหติดซะงั้น ทำยังไงถึงตีแหวนได้เมื่อกี้ผมเจาะให้ดูแล้วนะครับลองย้อนไปดูได้นะลองย้อนไปดูในช่วงก่อนหน้านี้สัก10 นาทีครับผมมีทำให้ดูอยู่นะ เจาะไปแล้วขายได้ครับเจาะไปแล้วขายได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู นะครับเห็นปะเจาะแล้วลงขายได้นะ เฮ้ยไปแล้ว เราไปนอนกันดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันแจเขียวเหี้ยเจอกัน แป๊บนึง ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้คือวิธีการตีบวกนะครับเนี่ยเป็นไงหมดไปละ 4-5 หมื่นเจมเท่าเดิม